จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันออกตามหาเทพธิดาลีเบลอารีนาแต่ไม่ว่าจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย ทุกคนเนี่ยก็เลยกลับมาปรึกษากันอีกครั้งว่าเอาไงกันดีนะพระเอกจึงทำการถามโบไลว่าที่เมืองเผ่าเอลฟ์มันมีกิลด์นโยบายบ้างไหมโบไลก็เลยบอกว่ามีถ้าที่นี่แล้วก็มีกิลด์ที่ชื่อว่าไดมอสอยู่และไดมอสเนี่ยเป็นกิลด์ที่ดังมากเรียกได้ว่าเป็นกิลด์ในตำนานเลยแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนื่องจากว่าทางไดมอสนี้ไม่ค่อยติดต่อกับโลกภายนอกและพอพระเอกได้ยินแบบนั้นพระเอกก็เลยบอกทุกคนว่างั้นเราไปหาข้อมูลที่กิลด์กันเถอะทุกคนก็เฮโลกันไปที่กิลด์เนี่ยโคตรเงียบเลยสภาพแบบไม่น่าเข้าอ่ะแต่พอเจอ guild master เท่านั้นแหละ สดใส โดย guild master ที่นี่มีชื่อว่าอากาลาฟิเลียโลเบลซาร่าหรือเรียกสั้นๆว่าซาร่าและเจซาร่าเนี่ยได้ยินกิตติศัพท์ของพวกพระเอกมาเยอะมากแต่นางไม่สนใจพระเอกนะเพราะคนที่น่าสนใจน่ะคือโลไลท์ <laughs> อย่างที่บอกไปโลไลท์ชายก็ได้หญิงก็ดีดังนั้นก็เลยเป็นที่หมายปองของใครหลายคนส่วนพระเอกนั้นเมื่อโดนเมินก็ไม่สนใจเลยเดินไปรอบและพบว่าที่นี่มันมี quest ตามหาของแปลกๆเหมือนกันแฮะอย่างไอเห็ดหูแมวอะไรเนี่ยซึ่งซาร่าบอกว่าเห็ดหูแมวอร่อยนะกินสดๆได้เลยทว่าช่วงเนี้ยมันขาดแคลนมากคนรับ quest เนี้ยไม่ค่อยมีเพราะเห็ดหูแมวน่ะมันขึ้นเองตามธรรมชาติเท่านั้นและมาขึ้นในที่ชื้นๆอับๆแหล่งเก็บเกี่ยวมันเลยเป็นที่ถ้ำคิเอโตะแต่ตอนนี้ผู้คนเขาใกล้แถบนั้นไม่ได้เพราะใกล้ถ้ำคิเอโตะมันมีความเข้มข้นของพลังเวทสูงมากผู้คนก็เลยไม่เข้าไปใกล้แถบนั้นและพอพระเอกได้ยินพระเอกก็พูดบอกว่าหรือว่าแบบนี้มันน่าสงสัยแฮะพระเอกก็เลยนัดกับทุกคนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปถ้ำคิเอโตะแต่ถามว่าทำไมไม่ไปวันนี้เลยคำตอบคือพระเอกเนี่ยอยากไปครับของท่านหน่อยเตรียมเอาไว้เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินในวันพรุ่งนี้จากนั้นพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทางได้แน่นอนว่าไม่เดินขี่เจนี่ไประดับนี้แล้วซึ่งระหว่างขี่นั้นพระเอกก็ได้มอบ item ที่สร้างมาเมื่อคืนนี้ให้กับเคลและโบลไลท์ทั้งคู่ก็พยายามถามนะว่ามันคืออะไรเหรอทาเคโรแต่ว่าพระเอกเนี่ยยังไม่ทันอธิบายเลยเจนี่ก็ถามโบลไลว่านี่ทำด้านหน้านั้นใช่ไหมซึ่งโบลไลก็บอกว่าใช่แต่ว่าทำไมมันดูแปลกๆอ่ะจากนั้นพอเจนี่ลงจอดปุ๊บทุกคนเนี่ยก็สังเกตเห็นความผิดปกตินั่นคือบรรดาสัตว์ใหญ่เนี่ยมันมานอนตายอยู่หน้าถ้ำเป็นซากเต็มเลยและด้วยความตกใจโบลไลท์จึงรีบวิ่งเข้าไปดูและปรากฏว่าโบลไลท์หายใจไม่ออกทรมานจากนั้นเคลเอาอีกคนหนึ่งเป็นห่วงโบลไลท์เคลจึงรีบวิ่งเข้าไปดูอาการพระเอกเนี่ยพยายามห้ามแล้วแต่ไม่ทันเรียบร้อยเคลก็หายใจไม่ออกทำเอาพระเอกเครียดแม่งเอ้ยกูจะช่วยใครก่อนดีวะแต่อาการแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะความเข้มข้นของพลังเวทแน่นอนพระเอกเลยใช้คลี นทำการรักษาอากาศให้สะอาดกว่าเดิม ความเข้มข้นของพลังเวทในอากาศมันจึงกลับมาสู่ภาวะปกติด้านเคลและโบลไลท์ก็เลยหายใจสบายขึ้น แต่เจดีบอกว่าระวังนะทาเครุอีกไม่นานอานุภาพเวทมนต์เข้มข้นมันจะกลับมาอีกดาพระเอกก็ตกใจเลย อะไรนะ จะมาอีกงั้นเหรอพระเอกเลยรีบบอกโบลไลท์และเคลว่านี่ทั้งสองคน รีบเริ่มต้นใช้งานอุปกรณ์เวทที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้เร็วพอทั้งคู่ได้ยินแบบนั้นก็เลยหยิบอุปกรณ์เวทของพระเอกขึ้นมา และพูดว่าสตาร์ทจากนั้นอุปกรณ์เวทมันก็เริ่มทำงานทำให้ร่างกายทั้งคู่มีแสงส่องรอบตัว โดยพระเอกบอกว่าอุปกรณ์เวทอันเนี้ยมันทำหน้าที่ป้องกันอานุภาพเวทมนต์เข้มข้นในรัศมีรอบตัวผู้ใช้ แต่ประเด็นคือพระเอกเนี่ยทำมาไม่พอขาดไปหนึ่งอัน เลยกลายจะทำให้เจดีเพิ่มอีกอันหนึ่งแต่เจดีบอกว่าไม่เอาไม่ต้องทำพูดจบเจดีก็ย่อส่วนตัวเองกลายเป็นเจดีจิ๋วพร้อมกับบอกว่าแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปเกาะไหล่ใครสักคนเหมือนกับผีในชัตเตอร์กดติดวิญญาณ แบบนี้รัศมีของอุปกรณ์เวทมนต์มันก็น่าช่วยฉันได้ด้วยใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็บอกว่าครับฉลาดนี่ <laughs> แล้วเหยื่อผู้โชคดีก็คือเคลเจดีก็ไปเกาะไหล่เคลเคลก็เกรงเลยไม่รู้จะพูดไงดี แต่ก็ต้องยอม จากนั้นทุกคนก็เดินเข้าไปภายในถ้ำและพบว่าภายในถ้ำเนี่ยอานุภาพเวทมนต์มันเข้มข้นมากดูท่าว่าที่นี่แหละมันต้องมีอะไรอย่างแน่นอน ซึ่งพอเดินไปเดินมาบลูไลท์ก็พบว่าเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะในถ้ำมี monster อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอจึงพยายามเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่ก็โดน monster นั้นมันยิงพิษใส่ดีนะหลบทันทว่าไอ้ monster หน้าตาแบบเนี้ยมันไม่ได้มีตัวเดียว มันมากันเพียบเลย งานนี้แย่แล้ว แล้วมีตัวหนึ่งเลือกโจมตีพระเอกด้วยความตกใจพระเอกก็เลยต่อยสวนเป้งเข้าให้เท้า monster กระเด็นเป็นลูกโบลิ่งเลยจากได้อีกตัวหนึ่งก็พุ่งมาโจมตีเคลเคลก็เลยใช้หอกฟาดชาบ ส่วนบีนั้นก็ช่วยเหมือนกันนะ บีพ่นไฟใส่พวกเนี้ยจนเก็บไปได้ตัวสองตัว แต่พวกมันอะเยอะเหลือเกิน ปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมดพระเอกก็เลยคิดว่าอย่าโจมตีทีเดียวและเคลียร์แม่งให้หมดหมดไป พระเอกจึงถามโบไลว่าโบไลแถวนี้มีที่โล่งๆบ้างไหมโบไลก็เลยบอกว่ามีต้องเข้าไปลึกด้านในโบไลก็นำทางพระเอกไปจนเจอที่โล่งกว้าง พระเอกก็เลยบอกทุกคนว่าทุกคนมันหลบหลังผมเร็ว ทุกคนก็รีบไปกองหลังพระเอกเลย จากนั้นพอพวก monster มันเข้ามาใกล้ พระเอกก็ได้ทำการกาง barrier เต็มพิกัดซึ่งพอพวก monster สัมผัสกับ barrier พวกมันก็สลายหายไป เรียบร้อย หมดไปหนึ่งเรื่องทุกคนเลยมานั่งพักกันก่อนนะ เหนื่อยอะเลยกินแซนด์วิชกัน ซึ่งระหว่างกินพระเอกก็ถามโบไลว่านี่โบไลถ้ำเนี้ยมันลึกไปถึงไหนเหรอโบไลก็เลยบอกว่าลึกไปจนถึงด้านใน ซึ่งมีแท่นบูชาอยู่เลยทำเอาเคลถามว่าแท่นบูชาเหรอ หรือว่าจะเป็นแท่นบูชาของเทพีรีเบลอารีนาแต่โบไลบอกว่าไม่ใช่มันต่างกันนิดหน่อยทำเอาพระเอกสะดุดกึกและคิดในใจว่า ปกติแล้วแท่นบูชามันมีไว้บูชาเทพเจ้า แต่ถ้าเกิดแท่นบูชาอันนี้มันไม่มีไว้บูชา แล้วมันมีไว้ทำอะไรล่ะ หรือว่ามีไว้ผนึกอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าโบไลก็ไม่รู้นะว่าแท่นบูชาเนี้ยคืออะไร ชาวบ้านเองก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน จากนั้นทุกคนก็เดินลึกเข้าไปด้านในจนเจอกับแท่นบูชา ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายประตูไม้ แต่มันโดนเศษหินร่วงลงมาทับทำให้แท่นบูชาเนี้ยพังเสียหายนิดหน่อย ที่สำคัญคือรอบข้างแท่นบูชา มันมีเห็ดหูแมวอยู่เต็มไปหมดเลยพระเอกเนี่ยก็อยากเอากลับไปด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยข้องใจอะว่าอะไรที่ทำให้เศษหินมันร่วงลงมาพังขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นแรงสั่นสะเทือนตอนที่พระเอกจับไข่โวงั้นเหรอ หากเป็นแบบนี้จริงแล้วก็ มันก็เสียไม่ใช่ มันก็น่าประหลาดใจมากว่าแรงสั่นสะเทือนมันมาไกลถึงที่นี่เลยเหรอ แต่จากนั้นเจดีก็เตือนทุกคนว่าระวังทุกคนมีอะไรบางอย่างกำลังจะมา ทุกคนเนี่ยก็ตั้งท่าระวังซึ่งจู่มันมีอะไรบางอย่างหยดลงมาจากเพดานใส่โบไลท์ทุกคนก็เลยหันหน้าขึ้นไปมอง และพบว่า โอ้โห มันเป็นตัวทากขนาดยักษ์ดาโบไลท์เนี่ยไม่เคยเจอไอตัวแบบนี้มาก่อนเลยเลยถามพระเอกว่าทาเครุพอจะรู้ชื่อของไอ้หมอนี่ไหมดาพระเอกรู้นะเพราะตรวจสอบมาและพบว่ามันคือคิเอโตะ Dark Slug มันเป็น monster สายพันธุ์ใหม่ที่มีวิวัฒนาการโดยเฉพาะในถ้ำคิเอโตะเมือกเหนียวของมันเนี่ยเป็นอันตรายมากหากสัมผัสเพียงเล็กน้อยอาจถึงตายได้ ซึ่งมันเป็นอันตรายแม้แต่กับทาเคโร่คำอธิบายมันระบุชื่อพระเอกเลย <laughs> แล้วพอโบลไลท์กับเพลย์ได้ยินชื่อมันทั้งคู่เนี่ยก็ตกใจเพราะ Dark Slug นั้นถือว่าเป็น monster ในตำนานที่เคยทำลายล้างอาณาจักรกานาฟจนประเทศนั้นหายไปจากแผนที่มันแล้วโบไลท์จะชวนพระเอกหนีนะเพราะมันไม่ใช่อะไรที่พวกเราจะสู้ได้ แต่พระเอกไม่ไปและบอกว่าหนีทำไมอ่ะมีโอกาสสู้ได้ทั้งที หากหนีไปเราก็เสียโอกาสจะรู้ความจริง และเอาเห็ดหูแมวกลับไปแดกไปได้ด้วยนะดาบโบไลท์ก็งงเลยอะไรนะ มีโอกาสชนะงั้นเหรอหมายความว่าไงพระเอกก็เลยบอกว่าก็จุดอ่อนของมันคือไฟยังไงล่ะและไฟอ่ะขอถนัดมีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอ้าวฝากด้วยนะครับท่านจอมานผู้จบเพลงก็แปลงร่างพร้อมกับพูดว่าขอโทษนะโบไลท์ที่ไม่ได้บอกความจริง ตอนนี้สายพันธุ์ฉันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วพอโบไลท์เห็นร่างใหม่ของเคลโบไลท์ก็ตกใจพระเอกก็เลยพูดขึ้นมาว่าในทั้งนี้ก็มีจอมารท่านเทพและมังกรอยู่ด้วยทั้งทีอ่ะอีแบบเนี้ยไม่สู้ได้ไง ไม่คิดเลยว่าจะแพ้ และพอเป็นอย่างนี้โบไลท์ก็เอาด้วย ทุกคนก็เลยร่วมมือกันต่อสู้กับ Dark Slug เปิดมาบีก็พ่นไฟใส่เลย Dark Slug ก็เจ็บไม่น้อย มันก็เลยพยายามยืดหนวดมาโจมตีบีที่ไม่อยู่บนฟ้าทำให้เคลใช้โอกาสนั้นพุ่งเข้าไปจะโจมตี Dark Slug แต่ปรากฏว่า Dark Slug มันกลับยืดหนวดออกเพิ่มและจับเคลเอาไว้ได้แต่ว่าเคลก็สลัดหลุดนะจากนั้นก็คว้าอาวุธแล้วพุ่งไปฟัน Dark Slug ชาบหนวดขาดขาดจริงอะแต่แม่งก็ฟื้นฟูกลับมาได้ด้วยความรวดเร็วจนเคลตกใจเลยอะไรกันส่วนด้านบีเองเขาพยายามยิงไฟอีกรอบแต่คราวนี้ Dark Slug ไม่ยอมให้บียิงแล้วมันได้ยื่นหนวดไปหาบีทำให้บีเนี่ยยิงไม่ได้ซึ่งพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้พระเอกก็เริ่มวิเคราะห์ว่าทำไมกันนะเจ้านี่ถึงรู้ว่าใครจะโจมตีทั้งที่มันอะไม่มีตาแท้ๆ หรือว่าไอ้หนวดนั้นมันจะไว้ใช้จับสัมผัสนะพระเอกก็เลยบอกให้โบรไลท์อะโจมตีที่หนวดหนวดที่มันอยู่บนหัวไม่ใช่หนวดที่มันยืดนะโบไลท์ก็ตกลงแล้วพุ่งไปใช้มีดโจมตีแต่ว่าดาร์คสลักมันก็โจมตีสวนเร่งเลยทำการยิงไฟช่วยโบไลท์ไว้จนโบไลท์พุ่งไปตัดหนวดเจ้าดาร์คสลักได้สำเร็จทำให้การเคลื่อนไหวของดาร์คสลักมันป่วนนะบีก็เลยถือโอกาสนั้นยิงไฟอีกครั้งตูมดาร์คเลเนี่ยก็คิดว่าน่าจบแล้วแต่ยังอยู่ดีไฟมันก็หายไปดาร์คสลักมันยังไม่ตายแถมโมโหมากด้วยทำให้พระเอกคิดในใจว่ามันเกินความควบคุมแล้วแบบนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายที่เอาไว้กำจัดทากโดยเฉพาะนั่นคือเกลือชั้นดีเสียดายอ่ะเสียดายก็จริงแต่ก็ต้องใช้แล้วล่ะพระเอกก็ควบคุมเกลือให้พวกไปโจมตีดาร์คสลักโดนเต็มๆทำให้ความชื้นดาร์คสลักเนี่ยมันหายไปร่างกายมันจึงได้รับบาดเจ็บอย่างมากทำเอาดาร์คสลักพยายามหนีเลยแต่เคลไม่หนีแล้วพุ่งไปใช้หอกฟันชาบดาร์คสลักตายในที่สุดและพอดาร์คสลักตายผู้พระเอกเนี่ยก็เดินต่อเข้าไปด้านในและพบว่า แม่งมีไข่เต็มเลย วางไข่ไว้เพียบและแต่ละตัวเนี่ยแม่งเตรียมฟักแล้วพระเอกก็เลยต้องดูข้อมูลของไข่ดาร์คสลักเพื่อหาจุดอ่อนนะและพบว่าจุดอ่อนมันคือแสงอาทิตย์แต่พระเอกคิดในใจว่าแสงอาทิตย์งั้นเหรองั้นก็แสง UV สินะพระเอกก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยหลับตาลงจากนั้นก็ได้ใช้หมัดแสงอาทิตย์ <laughs> วงเล็บสร้างแสง UV จำลองออกมาจนตัวอ่อนดาร์คสลักตายคาไข่เรียบร้อยทั้งนี้พอตัวแม่และไข่มันตายหมดเจนี่ก็สัมผัสได้ว่าพลังเวทน่ารังเกียจที่มันปกคลุมดินแดนแห่งนี้อยู่มันได้หายไปหมดแล้วหนำซ้ำเธอยังสามารถสัมผัสถึงตัวตนของคนผู้นั้นที่เรียกตัวเองว่าราชาภูตได้แล้วจากนั้นก็จบตอนที่ 11 นะครับตอนหน้าตอนจบซีซั่นแล้วนะจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสนุกดีแต่ไม่ค่อยมีส่วนฮาเท่าไหร่เสียดายเสียดายเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้แอดลาไปก่อนครับบ๊ายบาย